วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีจารึกสุพรรณบัฏ สมเด็จพระญาณวชิโรดม พุทธาคมวิศิษฐ์ จิตตานุภาพพัฒนดิลก สาธกธรรมวิจิตร วิเทศศาสนกิจไพศาล วิปัสสนาญาณธุราธร ธรรมยุติกคณิสสร บวรสังฆาราม คามสีมา อรัญญวาสีณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้ด้วยเป็นพระเถระผู้ประกอบกรณียกิจเป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและราชอาณาจักร อีกทั้งปกครองดูแลและให้ความอนุเคราะห์พระภิกษุสามเณรในคณะและในอารามอย่างสม่ำเสมอ สนับสนุนและให้ความสำคัญด้านการศึกษาของพระภิกษุและสามเณรตลอดจนนักเรียนนักศึกษาและเยาวชนของชาติอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการเรียนการสอนวิชาสมาธิ การฝึกอบรมสมาธิภาวนาจิต ก่อให้เกิดการน้อมนำธรรม เป็นแนวทางในการปฏิบัติตนของพุทธศาสนิกชนในยุคปัจจุบัน นับได้ว่าเป็นผู้มีความอุตสาหะวิริยะ ประกอบด้วยเมตตาธิคุณและกรุณาธิคุณ อุทิศตนแก่พระพุทธศาสนาและสังคมอย่างแท้จริง โดยมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สิบรูป